วันอังคารที่ 6 สิงหาคม 2567 เวลา 13:30 น.ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมสัมมนาคณะกรรมการชุมชน ประจำเดือนสิงหาคม 2567 โดยมีดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาล นายอำพล ยุติโกมินทร์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี พนักงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการชุมชน และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้ามามีส่วนร่วมในการพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ในการแก้ไขปัญหา และรักษาประโยชน์สาธารณะ ณ ห้องประชุมใหญ่ศรีมาลาชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี